เอาไม่ยังมาห้าเนี่ยบ่อาบน้ำไหม สอบแล้วมือไหน สอบแล้วมือนี้เดี๋ยวจะหาครูต่อสู้ให้ ครูต่อสู้เขาว่าสอบแล้ววันที่สิบเอ็ดเนี่ย ความกันเบิดมันมา อยู่โรงเรียนเด็กเดี๋ยวนี้ ฮะ อาจารย์ ว่าที่อาจารย์พระศึกษาชุมชนยางศรีสุราษฎร์
นี่มันเอารุ่นใหญ่จน
มือนี้บ่มึงอ่ะ เอาหาเบิ่งครับหาเบิ่ง
ทำไมได้มาเตะวันนี้
กะวอร์มรอนะครับวอร์มรอสักครู่
ทำไมได้มาเตะวันนี้
นะครับ คงจะไม่ค่ำสิบหกนาฬิกาก็คงจะได้ลงสนามนะ
ย้ายเหรอ เลื่อนบอก
สิบเจ็ดนาฬิกากลับบ้าน
ไหนดูตารางหน่อยดิ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ไหนตาราง
อาจารย์สมหมายอาจารย์เชาอาจารย์สมหมายวินัสอาจารย์เชาจิมิเส
ถ้าถ้าไอเตยไม่บอกกูคงไม่รู้หรอก
อาจารย์อนุวัฒน์อิสระวงศ์วันนี้ลูกชายก็โกอินเตอร์แล้วทีมชาติไทยคุณพ่อก็นอนหลับสบาย
สิบสาม
นะ
วันนี้เอ้ยสิบสองดิ
ผ่าเข่าเสร็จก็พักฟื้นร่างกาย
เอาเราสิบสามอ่ะ
ที่จริงของเราอันนี้
ซ้อมใหม่
อ้าว
นี่
ก็ต่อไปก็เป็นสโมสรจะต้อง
อันนี้ประถมนี่
เขาเขาแยกมาเขาเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนวัน
รับผิดชอบต่อไป เงินเดือนก็
แล้วก็ซีคลิกกับ
ไม่ต้องห่วงถึงสองแสนแน่
โรงเรียนแม่ผม
ผู้ความเมื่อเช้านี้ขนาด
<laughs>
สบายสบาย
โรงเรียนแม่ผม
เรียนไปด้วยเล่นไปด้วยจบครับ
เออไม่ใช่ลืม
เรามาครับโรงเรียนแม่ผมอยู่แล้ว ขอ
อะไรนะครู
โอ้ยแกฟังลาย
มาเข้ามาทางในอย่าไปยืนอยู่ทางนอกมาถ่ายรูปทางในมันยังเห็นโอ้ยบัก
เออเข้ามากอ่ะ
ยิ้มได้ไหม โอ้ยมาได้แท้อยู่ ป้าด อันนี้พอพันมาตรฐาน ครับก็ปล่อยบนได้น้องมากอ่ะ
เข้ามาเลย
สบายสบาย เขาคิดว่านั่งเชื่อมากเลยทับก็ได้ว่าแม่สันหลังหักเลย <laughs> พอตัวใหญ่หด อย่างบอยบนนะครับ น้ำเชื้อบอยบนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้ทับนะ
อ้าว
บอยบนเนี่ยโดนรีดน้ำเชื้ออย่างเดียว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ไปผสมเทียมครับ บ่หูเลยว่าแสบอยู่บนไหนบอกบอยบน
โอ้ก็วางไว้เลย เดี๋ยวพี่ไปหาน้อง
แบบนี้นักผู้มืออื่นมือเฮ้ยเขาโอ้บันโรงเรียนประถมดิ
ตีให้กรรมการอยู่ข้าเนี่ย
ของเฟียไปดีมั้ย
<laughs>
มามามันหลงคุกกัน
นุโชคชัย
รู้ชนใจ
นุโชคชัย
ลูกสาวบ้าน
ไปเจ๋งนุโชคชัย
ไม่ เออลูกตอนนี้ตามมา
บ่มีหยังดอกบ่มีหยังดอก
นี่มันเป็นอย่างตัว
มึงตีกูเลยเหรอ มึงตีกูเลย มึงเห็นไหมน่ะโรงเรียนไหนน่ะ โรงเรียนหน้าบ้านกูอะ เอาสิกูรู้จักตำรวจอ่ะ
ไม่กลัว
เฮ้ย
มี
เอากูเป็นกรรมการเนี่ย
อากาศเลย
<laughs> เอากูกรรมการเนี่ยมึงงานอากาศกูกรรมการเนี่ย
ไปไปไปเอารถป้าผู้ไหนมา อยู่คนเยอะคน
ครูมาเอาครูเราคือว่า
ไปเดีย ไปเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นหลังรถทุกคน
โอ้ย
ไป ช่วยครูไปหาครู
ครับ